ข้อสั่งการตามรูปแบบของราชการมี ห้า ข้อ และก็ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้รับและเตรียมหนึ่งให้จังหวัดที่เป็นพื้นที่เฝ้าระวังและพื้นที่รับน้ำพิจารณาดำเนินการเปิดศูนย์ พี เอส อี โอ ซี เพื่อติดตามสถานการณ์และประเมินผล กระทบอย่างต่อเนื่องพร้อมทั้งรายงานการเปิดศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินด้านการแพทย์และสาธารณสุขในระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์กองสาธารณสุขฉุกเฉินสำนักงานปลัดกระทรวง สาธารณสุขหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดใน พื้นที่ประสบภัยข้อสอง เน้นย้ำให้มีการติดตามสภาพภูมิอากาศเฝ้า ระวังสถานการณ์ติดตามระดับน้ำรวมถึงให้มีการเฝ้าระวังเป็นพิเศษในพื้นที่จังหวัด ที่มีเขื่อนหรืออ่างเก็บน้ำหรือลำน้ำต่างๆที่อาจจะมีน้ำล้นตลิ่งหรือน้ำพังผนังกั้นน้ำมาได้ในส่วนหน่วยงานนะครับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดในพื้นที่ที่ประสบภัยพื้นที่เสี่ยงนะครับที่เกี่ยวข้องติดตามนะครับสามกรณีเหตุการณ์ที่เข้าเกณฑ์ บี ซี ไอ อาร์ เอส ขอให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดดำเนินการรายงานไปยังกองสาธารณสุขฉุกเฉินสำนักงาน ปลัดกระทรวงสาธารณสุข นะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เป็น สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดในพื้นที่ที่ประสบภัย สี่ เน้นย้ำการเฝ้าระวังโรค และ ภัยสุขภาพที่มากับน้ำท่วมอาทิโรคฉี่หนูโรคตาแดงโรคไข้เลือดออกรวมถึงการดูแลสุขภาพอนามัยของประชาชนในศูนย์พักพิงชั่วคราวเชลเตอร์ทั้งนี้ให้คำนึงถึงความปลอดภัยของบุคลากรด้านการแพทย์และสาธารณสุข ในการปฏิบัติหน้าที่เป็นสำคัญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เป็นทุกกรมที่เกี่ยวข้องและสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดในพื้นที่ประสบภัย ข้อห้าสุดท้ายการจัด บริการทางการแพทย์และสาธารณสุขระหว่างเกิดอุทกภัยรวมถึงประเมินผลกระทบและดำเนิน การฟื้นฟูต่อไปหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือสำนักงานสาธารณสุขในพื้นที่ประสบภัยนะครับก็ขอ มอบข้อสั่งการนี้เพื่อดำเนินการและติดตามเฝ้าระวังต่อไปครับ